ยายไปเที่ยวด้วยได้ไหม
อ่า
ขอยายไปเที่ยวด้วย
ไหนอันนี้อันนี้ไปเที่ยวตรงไหนกัน ไหนไหนเต้นท่าไก่ย่างให้ยายดูก่อนว่ะไม่งั้นยายจะปล่อย
ยายจะปล่อยให้จะบอกทาง
นี่น่ะลูก ลูกสาวก็อยากไปเที่ยว
เต้นยังไงวะเนี่ยเต้นไม่เป็นอีก
ทำยังไงล่ะ ให้ลูกสาวไปเที่ยวด้วยไหม
ให้ลูกสาวไปเที่ยวด้วย
ได้ไหม
จะเต้นยังไงเนี่ยเต้นก็ไม่เป็น
นี่อันนี้ อันนี้ลูกคนโต อันนี้ลูกคนเล็ก
ขอไปด้วยได้ไหมคะ
ยายน่ะ ยายอยากไปเที่ยวน่ะ ยายอยากไปเที่ยวน่ะ ยายไปเข้าค่ายด้วยว่ะ ได้ไหม งั้นขอเต้น
โหไม่มีใครให้ไปเลย
ไหนถ้าใครไม่ให้ไปเดี๋ยวให้เต้นเพลงไก่ย่างก่อน
เดินไม่ถูกทำไมเต้นเพลงไก่ย่างนี่
เออเดี๋ยวยายจะบอกทางว่าไปตรงไหนโอเคไหม
ยายจะเปิดทางให้
เออเอาวางวางอุปกรณ์
เขาจะเพลงไก่ย่าง
วางเลย
วางอุปกรณ์เร็วยายอยากเห็นเต
มันเสีย้เวลาวาง
น
โอ้คนที่เต้นไม่เป็นด้วย
โอ้
วางกระเป๋าลง วางกระเป๋าเลยเต้นไม่แรง
อ่ะ วางกระเป๋าด้วย ไม่งั้นยายไม่ให้ปล่อยเด้อ จะกินตับเด้อ
ไม่อยู่
อ่ะเร็ว อ่ะ พร้อมหรือยัง
ครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ทำท่ายังไงอ่ะลูกบอกสิลูก พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เอ้า ทำตามยายว่ะทำตามยาย
เดี๋ยวจะทำให้ดู
อ่ะ พร้อมแล้วพร้อมอ่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เอิร์ธเอิร์ธ อ่ะ เอาเพลงไก่ย่างนะเอารอบเดียวเต้นให้ยายดูก่อนเดี๋ยวยายจะได้บอกทางต่อเนาะ อ่ะหนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไหมเสียบ เสียตูดไอ้ เสียบตูด จริงจริงร้อนจริงจริงร้อนอ่ะทำไมทำไมยายร้องอยู่คนเดียวล่ะ ฮะเดี๋ยวจับกินตับทีละคนดีไหมฮะ
ไม่เปิดทางให้แล้วเนี่ย
นี่นายหมู่ไหนนี่ อายุหมู่ไหน
ขยับมาขยับมา
หมู่สอง เลย คอมเมนต์หมดแล้วนะครับ อ่ะกลุ่มแรก
อ่าไหนหมูแรก
ยายจะให้ไปก่อนเนอะไปตรง
เย่มาเลย
ฮะ หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งไปก่อนแล้วก็เลี้ยวขวานะ
หมูหนึ่งไปก่อน
เดี๋ยว
อ่าไหนหมูสอง
แบ่งภาระให้เรา
หมูอะไรนี่
หมู่สองอ่ะไปได้
หมูคอแมว
ครับ
ค่ะ ถ้าเขาเผาไม่
ร้านในกระเป๋าเอง
เนี่ยเต้นให้ยายดูหน่อยได้ไหม
หมูอะไรนี่
อุ้ยเนื้ออัน
ยายขอกระทะกลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ ดูกระทะเนอะ
สุดยอด
อ่ะเดี๋ยวยายอ่ะไปเลยค่ะไปเลย
ไป
เดี๋ยวยายยายจะติดร้องให้
ไปไปไปเร็ว
เต้นเพลงได้ไหม
ไปเต้นให้ยาย
ให้เต้น ฮะให้เต้นได้ไหมอ่ะหนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบ มันจะถูกไหมเสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่ะได้แค่นี้เองเหรอ
ไม่ย่างเลยยาย ย่างอยู่คนเดียว
เอออ่ะยายยายพอใจละอ่ะไปต่อเนาะ โอเค เอากระทะไป ย
ขอได้ไหมกระทะ
เดี๋ยวยายขอไปกินข้าวด้วยคนนะ
เอากับข้าวเผื่อด้วย
เดี๋ยว ยายขอไปกินข้าวด้วยคนเนาะ ได้ไหม
ได้
เอออ่ะโอเคไป โอ้ อีหลายายขอน้ำแข็งหน่อยวะ ขอน้ำแข็งโอ๊ย <laughs> เดี๋ยว
เขาใส่
น้ำแข็งมันละลายกันจะหมดแล้วเฮ้ยทำไมไม่ใส่กระติกมาล่ะลูก
เอาวางก่อนยังไม่เต้นไก่ย่างเลย
วางก่อนวางก่อนวางก่อน เอออัวนี่ก็มีเสือมาเดี๋ยวยายนั่นให้
ไม่เต้นไปไม่ถูกนะนี่
กลุ่มนี้อยากเห็นเพลงเป็ดอ่ะ เต้นเพลงเป็ดให้ยายฟังหน่อย เอาวางวางอุปกรณ์วางอุปกรณ์
วางของก่อนลูกวางกระเป๋าก่อน
เออ <laughs> อ่ะกาบกาบกาบไหนกาบกาบยังไงคุณแบม
เป็ดเป็ดทำยังไงทำขายอย่างนี้
เป็ดกางขาออกกางขาออกกาบกาบกาบ
เป็ดอ่ะ
เอาทำท่าสิ
อันนี้ดูสาทำให้ดูแล้วนี่
นี่ทำเออนี่ทำท่ายกขาลงเอ
ยกข้างล่างเออ
อกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
ปลากระจกในห้องเพราะในคลองมีหอยปูปลา
โอเค อาทิตย์นี้ไปได้ กลุ่มนี้ไปได้เชิญค่ะ น้ำแข็งละลายหมดแล้วเดี๋ยวไม่ได้เป๊ก
ผูกเชือกรองเท้าด้วยลูก
โอเค อ่ะหนูอ่ะลูกหนูทำไมไม่เอาเสือพับมาลูกเอ้ย ฮะ ดูนะ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย ตูเฮ้ยตูตูตู ตูไปแล้วไปเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาวางของ
อ่าวางก่อน กลุ่มนี้จะเต้นเพลงอะไรให้ฟัง
ให้เลือกสุดท้ายเลยเนี่ยกลุ่มสุดท้ายแล้ว
จะเต้นเพลงอะไรให้ฟังเนี่ยลูกลูกยายอยากฟังเนี่ย
อยากฟังแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าด้วยโป๊ ฮะจะเต้นเพลงอะไร
จะเป็นเพลงอะไร
จะเต้นเพลงอะไร เอาเพลงอะไรคะ
เตางอย เตางอย
เต่างอยอ่ะหนึ่งสองสาม
เตางอยต้องเต้นให้ดูแล้วแหละ
อ่ะเต่างอยเต้นยังไงเต้นยังไง
เตางอยเต้นยังไง
ฮะ
ไอ้ผู้ร้อง ไม่รู้
เอาเพลงไก่ย่างก็ได้หนึ่งสองสาม
เอาไก่ย่างมา ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
มันจะถูกไหมเสีย
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อน
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
เอออ่ะรู้แล้วว่าร้อนอ่ะยายให้ไปแล้วอ่ะ เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ โอเค bye bye เนี่ย bye bye ก่อน
ข้าวเสือด้วยเลย
bye bye
บ๊ายบาย
โอเคค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปกับกลุ่มนี้หน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปกับคุณยายก่อน โอเค